สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตม.ดั้มซิ่งครับผม เดี๋ยวเราพามาชมจุดเทกันหน่อยครับ โอ้ รถแทรกเตอร์ โอ้ แจ๋วเลยครับ 210 โอ้ หล่อมากเลย นี่เอามาช่วยครับ โอ้ สวยหล่อ นี่ครับ ล้อในงาน รถดำสามคัน โอ้ มาชมจุดเทกันหน่อย สายแบก น่าจะถมหมดนี่เลยครับ ตรงนี้เป็นลึกมากนะครับ ในนี้ ปลาก็เยอะ โอ้ ไม่มีตัดรอบนะครับนี่ คันนี้ แต่งเพื่อความหล่อครับ โครงการอีกยาวนาน ครับ หกตัว เจ็ดตัวหายไปหนึ่ง มาเลยครับลูกพี่ เครื่อง 300 โอ้ ตามเลย เดี๋ยว โอ้ เครื่อง 300 ไม่ต้องใช้อะไรมากมายนะครับ เยอะจริงๆ ครับ เอา ถอยมาเลยลูกพี่ ยาวยาว ยาวเลย ยาวเลย เอา ดำ คู่กันสองคันเลย เอาตั้งลำก่อนครับ ตั้งลำ เมื่อกี้มาไม่ได้ โอ้ เอาเหยียบคันเร่งหน่อยนะพี่ เอาเลย โอ้ โอ้ เดี๋ยว ดีเช่นกันนะ โอ้ ดินเกาะเต็มเลยครับ โอ้ โอ้ ดินเกาะเต็มเลย ใกล้เที่ยงแล้วครับเนี่ย เอาครับ มาชมที่ 210 มาถึงก็ดำเลยครับ โอ้ เอา ตีหน่อยครับ ตีหน่อย โอ้ ติด ดินติดเต็มเลยครับ ดินเหนียวเยอะเลย โอ้ ถอยอีกพี่ ถอยอีก โอ้ ดินกองเป็นปุ๊บเลย ใกล้จะถึงเวลาพักเที่ยงแล้วครับ อีก เอาดำเลย ช่วงถอยมานะครับ ดินอาจจะเหนียวครับ โอ้ เกาะกระบะเต็มเลย ต้องเอาแมคโครขุดลง โอ้ โอ้ ต้องเอาแมคโครขูดดินลงนะครับ โอ้ อันนั้นเครื่อง 300 เหมือนกันหรือเปล่า 165 มาแล้วครับ นี่เป็นรุ่นปู่เลย อีซูซุ โอ้ ถอยมาเลยครับลูกพี่ เอาดำเลยครับ แจ๋วเลย โอ้ โอ้ ไม่ตีหลังครับ ไปยาวเลย โอ้ ไปตีอยู่นู่น ตีกระบะ ลากันด้วยคลิปนี้ครับ เราชมคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ